สวัสดีค่ะโค้ชแอนจาก Healthy Tea Style เจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะโค้ชแอนอยากจะมาแบ่งปันเรื่องของการดูแลสุขภาพจิตใจยังไงให้สดใสสดชื่น วันนี้ก็จะมีเคล็ดไม่ลับมาฝากกันอีกแล้ว คืออันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเราแบ่งปันจากประสบการณ์ส่วนใหญ่เนี่ยข้อมูลที่โค้ชแอนนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ตรงจากที่โค้ชแอนเองเนี่ยได้ประสบพบเจอหรือว่าผ่านมาแล้วนะก็มาแบ่งปันกับเพื่อนๆน้องๆพี่ๆทุกๆคนเลย เหมือนอย่างเช่นการทำจิตใจเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนโค้ชแอนเป็นคนที่ค่อนข้างเครียดบอกเลยเครียดมากทุกอย่างในชีวิตเป็นเรื่องของความจริงจังทุกอย่างต้อง perfect ต้องสมบูรณ์แบบอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็คือไม่ได้เลยจะหงุดหงิดไม่ทำให้คนรอบข้างเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าไม่อยากจะเข้าใกล้กันเลยทีเดียวนะคะด้วยความที่เราเป็นคนที่เป๊ะเวอร์มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์การเชื่อมโยงกับคนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องค่อนข้างยากแล้วก็หลังจากที่โค้ชแอนเข้าใจสิ่งนี้นะเราเริ่มต้นจากความคิดของตัวเราเองก่อนกลับมาพัฒนาที่ตัวเราเองก่อนเพราะฉะนั้นใครที่อาจจะเคยเป็นแบบที่โค้ชแอนเป็นจีขี้บ่นละเอียดละออนะคะทุกอย่างต้องเป๊ะเวอร์เนี่ยก็อาจจะลองมาเริ่มต้นนะค่อยๆปรับเพื่อที่เราจะได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างอย่างตัวโค้ชแอนตอนจุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะกลับมาจัดการกับความรู้สึกของตัวเองจิตใจของตัวเองนั้นพอเราทำจิตใจของเราให้รู้สึกเข้าใจผู้คนมากขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้จิตใจเราดีมากขึ้นพอจิตใจเราดีมากขึ้นความสดใสมันก็จะกลับมาเยือนสุขภาพจิตเราอีกครั้งหนึ่งมันก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่จำเป็นจะต้องเป๊ะเวอร์เนาะมันก็ชีวิตคนเรามันก็ไม่จำเป็นจะต้องสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะมันก็สามารถจะมีเรื่องของความผิดพลาดแล้วก็เริ่มต้นใหม่พัฒนาใหม่กันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจิตใจเราดีเรามาจัดการกับจิตใจของเราเข้าใจผู้คนให้มากขึ้นแล้วก็อยู่บนโลกของความเป็นจริงเพราะว่าบางทีเนี่ยเราดูหนังอินกับละครมากเกินไปชีวิตต้องสมบูรณ์แบบมันก็เลยให้เราเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในชีวิตละครอันนั้นมันละครก็คือละครบางทีในชีวิตจริงเราเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะสมบูรณ์แบบอะไรได้แบบนั้นมันก็เลยทำให้จิตใจของคนเราเนี่ยค่อยๆดีขึ้นรู้สึกเข้าใจผู้คนมากขึ้นพอจิตใจเราดีขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ทุกอย่างบนโลกใบนี้มันสดใสมากขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะอยากให้ทุกคนนะคะลองกลับมาฝึกจิตใจของเราฝึกปรับความรู้สึกของเราเริ่มที่ตัวเราเองก่อนถ้าตัวเรายังจัดการตัวเราไม่ได้เนี่ยมันยากมากๆที่เราจะไปทำให้คนอื่นรู้สึกดีหรือไปช่วยเอื้อเฟื้อคนอื่นเพราะฉะนั้นมาฝึกฝนจิตใจของเราให้รู้สึกดีสดชื่นแจ่มใสกันนะคะเพื่อที่เราจะได้ส่งสิ่งนี้เนี่ยออกไปบนโลกใบนี้นะคะคนรอบข้างเราก็จะมีความรู้สึกดีๆเช่นกันนะคะจากกันไปวันนี้แล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแช ร์ให้กับโค้ชแอนด้วยนะคะ Healthy Free Style ค่ะ ขอบคุณค่ะ